พี่เลโอคือใจสั่นหมดแล้วต่อยราชวงศ์ส่วนเจ้าชายจูเลียสเนี่ยคือหัวเราะไม่หยุดสกาเลตเห็นหน้าแล้วไม่สบอารมณ์เลยจริงๆทั้งสองได้ฟังเรื่องจากพวกขุนนางที่หนีไปได้แล้วพี่เลโอถามว่าน้องคงมีเหตุผลดีๆสินะน้องบอกว่าคนเหล่านี้ได้กระทำความผิดมากขนาดพูดออกมาเนี่ยยังไม่กระดาษปากเลยแทนที่จะสำนึกผิดแต่กลับทำตัวเย่อหยิ่งจองหองน้องก็เลยต้องขอออกโรงลงทัณฑ์เองจูเลียสไม่เชื่อหรอกขอความจริงด้วยพอรู้สึกหงุดหงิดก็เลยซัดหน้าหมดไม่สนลูกใครเลยค่ะจูเลียสปลื้มใจสุดๆในที่สุดเจ้าก็ยอมเผยท่าแท้เขาก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะปล่อยหมัดนั้นออกมาส่วนพี่เลโอเนี่ยเครียดจัดต้องกินยาโรคกระเพาะเลยอะจูเลียสเนี่ยชอบวิวทิวทัศน์แบบนี้มากๆเลยทำไมถึงไม่แสดงตอนที่เขาอยู่ด้วยอะเขาก็อยากเห็นตอนที่เธอต่อยเจ้าพวกนี้นะพี่เลโอเนี่ยเครียดหนักตลอด10 ปีมาเนี่ยอุตส่าห์สงบลงแล้วแท้ๆจะอธิบายให้ท่านพ่อกับท่านแม่ฟังยังไงดีละเนี่ยจูเลียนบอกว่าสกาเลตจะไม่ถูกตั้งข้อหาใดๆหรอกอยู่ๆในสกาเลตก็ได้ยินเสียงทั้งสองเบาลงพร้อมกับล้มลงไปจูเลียตเข้าไปรับหัวได้ทันนี่คือระฆังของโบสถ์ที่บูชาเทพแห่งกาลเวลาโครนัวเธอใช้พลังจากพรคุ้มครองของท่านโครนัวมากเกินไปพอเธอตื่นขึ้นมาก็เจอกับสาวใช้ที่กำลังถือมีดสั้นจะแทง ต่อหน้าต่อตาเลยก็โดนชกไปเลยสิฮะอย่าเอามีดมาเล่นแบบนี้นะคะมันอันตรายพี่เลโอได้ยินเสียงที่คุ้นเคยก็รีบวิ่งมาหาทันทีไม่เป็นอะไรใช่ไหมสกาเลตส่วนสาวใช้คนนั้นก็คือฝังอยู่ในกำแพงเรียบร้อยน้องไม่ตื่นมาตั้ง3 วันนึกว่าเป็นอะไรที่แท้ก่อเรื่องอีกแล้วให้หมอมาตรวจเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติแท้ๆเลโอกังวลมากกลัวน้องจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกน้องเห็นท่าทีที่ท่านพี่เป็นห่วงน้องจริงๆสกาเลตขอโทษที่ทำให้พี่เนี่ยเป็นห่วงยกโทษให้น้องด้วยนะคะพี่เขาเนี่ยก็เลยขออีกอย่างช่วยเลิกซัดคนอื่นได้ไหมเรื่องนั้นไม่ได้จริงๆค่ะตอบแบบทันควันมากตอนนั้นเนี่ยเจ้าชายจูเลียสเดินเข้ามาทักทายที่เขามาหาวันนี้เพื่อมาบอกว่าการมั่นของสกาเลตกับน้องชายโง่เง่าของเขาเนี่ยถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการแล้วพ่อของสกาเลตเนี่ยก็ให้การยินยอมแล้วด้วยเนื่องจากเหตุการณ์นั้นทางราชวงศ์ได้ตัดสิทธิ์การสืบทอดบัลลังก์ใครออกเรียบร้อยแล้วพวกขุนนางที่สนับสนุนถูกตั้งข้อหาว่ามีการค้าทาสและค้ามนุษย์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทางการเลยได้โอกาสครั้งนี้กวาดล้างครั้งใหญ่มันไปเลยสกาเลตถามว่าจะลงโทษเธอด้วยไหมเรื่องนั้นเนี่ยพวกเขาไม่กล้าลงโทษเธอหรอกสำหรับราชวงศ์อย่างเราเนี่ยการสูญเสียสกาเลตไปเป็นสิ่งที่ยอมให้เกิดขึ้นไม่ได้เด็ดขาดตอนนี้สกาเลตเนี่ยต้องถือสถานะโสดสักระยะและความสุขในฐานะคุณหนูสูงศักดิ์อาจจะไกลไปหน่อยแต่อย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายกลับกันตอนนี้ท่านมีสิ่งที่หายากมาแทนแล้วหมายถึงอะไรอะคะก็ชาวบ้านเล่าขานวีรกรรมครั้งใหญ่ของเธอไปทั่วเมืองวีรสตรีใช้กำปั้นเพียงหมัดเดียวส่งพวกขุนนางชั่วเข้าคุกภาพสกาเลตตอนยืนท่ามกลางฝูงชนขุนนางชั่วโดยใบหน้าเปื้อนเลือดกระเซ็นอย่างน่ากลัว ช่างงดงามยิ่งนักจนได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงเลือดสาดอยู่ๆเลโอก็โวยวายขึ้นมาเลยอุตส่าห์ทำให้คนลืมฉายาเจ้าหญิงหมาบ้าไปแล้วแท้ๆแต่กลับมีฉายาใหม่ขึ้นมาอีกแล้วงั้นเหรอจูเลียนคือหลุดขำบ่อยมากเอาละเอาละต่อจากนี้เนี่ยต้องเจอเรื่องวุ่นวายอีกมากมายเพราะมีขุนนางสำคัญที่ถูกเปิดโปงเคยเข้าร่วมสภาสามัญไม่น้อยเลยบุคลากรในองค์กรเนี่ยต้องถูกเปลี่ยนยกเซตรวมถึงอัครมหาเสนาบดีที่เคยรวมเหล่าคนโง่ของเจ้าชายลำดับที่2เขาชื่อกอดวินเบเน่ไคไมเขาต้องถูกลงโทษไม่ว่าวิธีใดก็ตามให้เลโอสรุปก็คือฟาบาทคิดว่ามีคนอยู่เบื้องหลังท่านไคและขุนนางที่สนับสนุนองค์ชายลำดับที่2สินะจูเลียตคิดในใจว่าเขาได้ตั้งหน่วยขึ้นมาชื่อว่ากองสืบแห่งวังหลวงและเลโอเนี่ยเป็นหัวหน้ากองอยู่ด้วยอ๋อถึงว่าละทำไมท่านพี่เลโอทำหน้าเคร่งเครียดที่แท้ก็เข้าข้างองค์ชายลำดับที่1นี่เองก็ที่เลโอเข้ากองสืบสวนเนี่ยเป็นเพราะสกาเลตเอาแต่ก่อเรื่องนั่นแหละเลโอก็บอกทั้งคู่นั่นแหละอ๋อจูเลียตขอแนะนำผู้ทำการเปิดโปงของอัครมหาเสนาบดีให้รู้จักหน่อยแล้วกันนะเขาคือคนที่ฟาบาทเนี่ยส่งไปสืบเรื่องภายในของเจ้าชายลำดับที่2มาซีเกิดโฟเกฟเขาขอโทษท่านสกาเลตที่ประพฤติตนไม่สุภาพตอนอยู่ต่อหน้าเธอบ่อยครั้งตอนแรกสกาเลตก็ไม่อะไรนะแต่ก็ขอหน่อยเถอะเธอคิดว่าท่านซีเกิดเนี่ยปฏิญาณตนว่าจะภักดีกับเจ้าชายลำดับที่2ซะอีก NF Streaming รวมแอป Streaming ชื่อดังครบวงจรความบันเทิงเริ่มต้นเพียงแค่49 บาทประหยัดมากกว่า 70% ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงลื่นไหลไม่สะดุดสนุกได้ทุกที่จบครบในที่เดียวลองเลย NF Streaming เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆเลยนะคะเจ้าชายบอกว่าพูดขนาดนี้ก็ต่อยเถอะได้งั้นเหรอคะงั้นไม่เกรงใจแล้วนะคะซีเกิดเนี่ยพร้อมรับหมัดของท่านแล้วใส่มาได้เลยแต่สกาเลตเนี่ยไม่ได้ต่อยหรอกนะแค่เอาหมัดชนหน้าเฉยๆอะเท่านี้ก็หายกันแล้วก็มีหลายครั้งที่ท่านเนี่ยช่วยเธอเอาไว้ด้วยเช่นกันลูกน้องของบักไคไม่ให้แกล้งสกาเลตนะเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยวยังไงเหรอคะเมื่อคุยเสร็จเนี่ยสกาเลตก็ขอตัวออกมาก่อนเรื่องที่เกิดในงานเลี้ยงเนี่ยเพื่อนๆในโรงเรียนคงรู้ข่าวกันหมดแล้วพวกเธอเนี่ยคงเป็นห่วงแน่ๆไว้คราวหน้าเนี่ยค่อยอธิบายให้ฟังแล้วกันจากนี้เนี่ยจะได้มีเวลาให้เพื่อนบ้างแล้วไม่นึกว่าวันนี้จะมาถึงโล่งอกที่ได้ซัดทุกคนด้วยแต่เธอเนี่ยไม่คิดว่าอัครมหาเสนาบดีจะอยู่เบื้องหลังถ้าเดาไม่ผิดอ่ะคนที่อยู่เบื้องหลัง mage ที่พยายามสังหารเธอวันนี้ก็คงจะเป็นคนของบักอัครมหาเสนาบดีนั่นแน่นอนสกาเลตเปิดประตูบ้านเล็กที่จับ maid คนนั้นเอาไว้พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นแต่ชุด maid เปล่าๆแต่ตอนนั้นเองหมาดำก็กระโดดใส่เธอโดนหมัดสกาเลตเข้าไปรู้เรื่องเลยฮะรู้หรือเปล่าว่าถ้าจะเป็น maid ของตระกูลนี้ต้องสงบนิ่งไม่พูดไร้สาระและเท้าเงียบนะคะแล้วก็ต้องตอบสนองสิ่งที่เจ้านายสั่งอยู่เสมอเข้าใจไหมนานากะแห่งเผ่ามนุษย์สัตว์เธอมาเพื่อคุยนะแต่ถ้าอยากสู้ก็กรุณาเปลี่ยนร่างเป็นคนด้วยน้องไม่ชอบทารุณสัตว์เจ้านั่นก็ยอมเปลี่ยนร่างเป็นคนตายแล้วน้องเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแล้วมุ่งจะสังหารสกาเลตอย่างเดียวเลยด้วยที่หน้าอกนั่นมันตราธาตุนี่เป็นสูตรคาถาปักไว้บนร่างกายของผู้รับใช้เพื่อบังคับให้เชื่อฟังเจ้านายอย่างไม่มีเงื่อนไข สกาเลตเสนอว่าถ้าเธอยอมปลดปล่อยเขาเนี่ยเขาจะยอมบอกทุกอย่างกับเธอไหมเจ้านั้นก็ท้าว่าถ้าทำได้ก็ลองดูถ้าทำให้ตาท่านี่หายได้เนี่ยเขาจะยอมทำตามทุกอย่างอย่างที่พูดถือว่าสัญญาสมบูรณ์สกาเลตเนี่ยดึงเจ้าหน้าที่นอนลงและทำการใช้เวทย้อนกลับแค่ตรงที่มีตาสัญลักษณ์ธาตุเท่านั้นแหละนะมนุษย์ที่ถือกำเนิดในโลกนี้ล้วนได้รับพรประทานจากเทพแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยได้รับพรจากเทพองค์ใดมีแต่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้และสามารถใช้พลังของเหล่าเทพออกมาได้ให้เห็นพลังนั้นเรียกว่าพรคุ้มครองสกาเลตเนี่ยทำให้ตรานั้นกลับไปอยู่ในรูปแบบเดิมพรเทพของเธอก็คือเทพแห่งกาลเวลาโครนัวพลังทวนกระแสนี่คือเหตุผลที่ราชวงศ์เนี่ยต้องการรั้งเธอเอาไว้ในประเทศนี้แต่การใช้พลังเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ฟรีนะทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายเธอเนี่ยใช้พลังมากเกินไปในช่วงสั้นๆเธออาจจะตายได้เลยอย่างเช่นในงานเต้นรำเนี่ยเธอใช้มากเกินไปจนสลบเจ้าเด็กนั่นเนี่ยไม่เชื่อหรอกนะมีพลังย้อนเวลาได้ไงอ่ะสกาเลตบอกว่ามีสิเรื่องเนี่ยเป็นความลับนะถ้าหากพูดออกไปเนี่ยจะต้องถูกลงโทษเขารู้แล้วได้รับความช่วยเหลือปลดปล่อยจากตาทาสแล้วเผ่ามนุษย์สัตว์เนี่ยไม่มีวันลืมบุญคุณและจะรักษาความลับไว้เป็นอย่างดีถ้างั้นคราวนี้บอกมาได้แล้วค่ะเขาบอกว่าคนที่เป็นนายจ้างเขาอ่ะก็คือก็อดวินเบเน่คาไมได้รับคำสั่งมาว่าให้สังหารสกาเลตที่ทำร้ายลูกชายของเขาที่ชื่อว่าไฮเน่เขาคือใครงั้นเหรอเขาคือหนึ่งในคนที่โดนท่านสกาเลตซัดสลบในวันนั้นเป็นพวกพ้องของเจ้าชายลำดับที่2แต่ที่เขาแฝงตัวเข้ามาเนี่ยไม่ได้เพื่อมาลอบสังหารเธอแต่คือสืบข้อมูลภายในของดยุควานิเมียนก็อดวินเนี่ยเป็นชายเจ้าเล่ห์มักจะใช้วิธีส่งสายสืบแบบเขาเนี่ยเข้าไปในบ้านตระกูลขุนนางทุกคนเพื่อหาจุดอ่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็บังคับให้พวกขุนนางเนี่ยค้าทาสไม่ก็รับสินบนของตัวเองเพื่อให้มาอยู่ฝ่ายของตัวเองนั่นแหละวิธีเพิ่มจำนวนคนให้อยู่ภายใต้อาณัติของเขาโอเคค่ะสกาเลตตัดสินใจได้แล้วเราจะไปจัดการก็อดวินกันเขาบอกว่าเจ้าก็อดวินนั่นมีองครักษ์เยอะมากให้ท่านพี่กับองค์ชายลำดับที่1เป็นคนจัดการเงียบๆดีกว่านะเอ้าแบบนั้นมันก็ไม่สนุกนะสิก่อนที่พี่หรือเจ้าชายลำดับที่1จะจัดการเนี่ยเธอขอไปซัดเจ้าหมอนั่นก่อนแล้วกันการซัดคนที่ทำให้เธอมีน้ำโหนั่นแหละคืองานอดิเรกของเธอค่ะเขายังบอกอีกว่าก็อดวินเนี่ยจะปรากฏในงานค้าทาสเดือนละครั้งสกาเลตไม่มั่นใจว่าตัวเองจะอดทนไปถึงตอนนั้นได้ใจเย็นๆเจ๊งานจัดขึ้นอาทิตย์หน้าแต่ยังไม่รู้สถานที่เท่านั้นเองแต่เขาสามารถติดต่อกับพ่อค้าทาสและรู้สถานที่ได้แน่นอนเพราะงั้นเนี่ยช่วยพาไปหาพ่อค้าทาสคนนั้นทีนี่นายกำลังจะบอกว่าทรยศเจ้านายเก่างั้นเหรอเดิมทีเขาโดนบังคับมาตั้งหากเลยอยากแก้แค้นคนที่หลอกลวงครอบครัวเขามาเป็นทาสตอนแรกกะจะทำคนเดียวนะแต่เปลี่ยนใจละไปด้วยกันไหมล่ะแล้วข้างนอกนั้นน่ะเจ้าชายดันได้ยินเข้าพอดีด้วย3 วันต่อมาทั้งสกาเลตและนานากะนี่นานากะเมื่อกี้เธอเพิ่งซื้อแร่มิลลิตจากเด็กชายขายของด้วยตั้ง1เหรียญทองแน่สีแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนานากะบอกว่าโดนหลอกแล้วจะว่าไปแล้วทำไมท่านถึงมาด้วยอ่ะท่านจูเลียตเขาได้ยินว่าเธอกำลังจะไปหาพ่อค้าทาสที่เกี่ยวกับก็อดวินสินะใช่อยู่หรอกแต่ท่านต้อนก็อดวินจากทางอื่นก็ได้ไม่ใช่หรอถือเป็นการเรียนรู้ทางสังคมนะ ก็ตั้งแต่ที่เขาจบจากวิทยาลัยเนี่ยก็ได้เรียนแต่อยู่ในวังหลวงเพื่อศึกษาการปกครองให้เชี่ยวชาญ เพราะงั้นเขาก็เลยอยากจะเห็นด้วยตาในขณะที่ยังเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ สภาพปัจจุบันในประเทศนี้เนี่ยเขาอยากทำให้ประเทศของเขาในดีขึ้น อยากสร้างประเทศในอุดมคติขึ้นมาให้ได้ เพื่อการนั้นน่ะจึงจำต้องมากับพวกเธอยังไงล่ะที่กำลังเดินเข้าหาด้านมืดของประเทศนี้สกาเลตขอฟังเสียงในหัวของท่านหน่อยได้ไหมคะก็เรื่องสนุกขนาดนี้จะให้พลาดได้ยังไงอ่ะโถเกือบดีแล้วตอนเขาได้ยินที่เธอพูดในกระท่อมอ่ะใจนี่เขาเต้นรัวๆเลย อยู่ๆเนี่ยก็มีจิโกะมาหาเรื่องสกาเลตตาเปล่งประกายขึ้นมาเลย นี่คือคนชั่วที่ล่ำลือกันสินะคะนานากะบอกว่าเราลองคุยกับพวกเขาดูก่อนไหม นี่เธอคิดว่าเจ้าพวกนี้จะยอมคุยดีๆด้วยงั้นเหรอ นานากะลองเดินเข้าไปถามว่ารู้จักชายคนที่ชื่อจังที่เป็นนายหน้าไหม ถ้าบอกเนี่ยจะให้รางวัลอย่างงาม และอย่างที่สกาเลตบอกเจ้าพวกนี้เนี่ยคุยดีไม่ได้หรอกจ้า พวกมันเนี่ยได้ยินว่ามีคุณหนูโง่เนี่ยยอมจ่ายเงินให้ก้อนหินด้วยเงิน1เหรียญทองเลย ก็เลยลองมาดูอ่ะ มีแค่เด็กตัวเล็กกับเจ้าหนุ่มผอมเพรียว มันยังมีหน้ามาพูดว่าพวกมันซ้อมเด็กคนนั้นแล้วก็ปล้นเงินมาด้วย เจ้านี่แหละที่ทำร้ายน้อง สกาเลตโกรธมาก จนบีบแร่มิลลิที่อยู่ในมือแตกเลย เจ้าตาเดียวเนี่ยสั่งให้พวกนั้นจัดการสกาเลต สกาเลตก็เลยปาแร่ที่แตกเนี่ยใส่หน้าพวกมัน เสริมกายาแขนซ้าย เดี๋ยวจะสอนรสชาติของหมัดให้ดู แน่นอนว่าต้องจ่ายค่าเล่าเรียนให้ครบด้วยนะ สกาเลตใช้เวทเร่งเวลาพุ่งเข้าหาเจ้าพวกนั้นอย่างรวดเร็ว ต่อยทีมีกระดูกแตกอ่ะ ได้ยินเสียงกรอบกราบกรอบกราบเลย ยิ่งท่าเตะก็คือแบบสวยงามมากแม่ เต็มร้าน ตบมือแบบตบมือดังๆ เอ๋เหลือตัวเอไว้ตั้ง2ตัว จัดการให้หนัก เจ้าตาเดียวเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของท่านสกาเลตมาก่อน เธอคือเจ้าหญิงหมัดพิฆาตสกาเลตไม่มีผิดตัวแน่ๆ จูเลียสถึงกับลั่นออกมาอีกแล้ว นั่นยิ่งทำให้สกาเลตโมโหทวีคูณ เจ้าตาเดียวแค่ต่อยง่ายๆ แต่ว่าแกน่ะ เมื่อกี้นายบอกว่าในสลัมมีแต่พวกอ่อนแอที่ถูกรังแกสินะ หากเป็นอย่างที่พูดมาเนี่ย แกก็อ่อนแอกว่าฉัน ต่อให้เธอทำเรื่องเลวร้ายแค่ไหนก็ต้องยอมรับสินะ เจ้านั่นเนี่ยรีบก้มหัวขอโทษ และจะคืนเงินที่ปล้นจากเด็กนั่นเนี่ยมาให้ทั้งหมด สกาเลตถามว่าคนที่เคยอ้อนวอนแกแบบนี้ แกเคยยกโทษให้เขาสักครั้งบ้างไหม คิดจะเหยียบย่ำผู้อื่นก็ต้องยอมรับให้ได้ตอนที่ตัวเองโดนเหยียบย่ำเหมือนกัน ก่อนจะโดนต่อยเนี่ยเจ้านั่นก็พูดถึงคนชื่อจังออกมา เขาบอกว่าถ้าเป็นคนนั้นเนี่ยคงซ่อนตัวในบาร์ข้างหน้านี้แน่นอน ขอบคุณที่แจ้งนะ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีจ้า จูเลียเนี่ยปรบมือให้เลย ไม่ทราบว่าคุณสุภาพบุรุษผมทองทำอะไรตอนที่เธอกำลังสู้งั้นเหรอ เขาก็เตรียมตัวพร้อมสนับสนุนไง แต่จะยอมให้เขาช่วยจริงๆงั้นเหรอ ก็ไม่อยู่ดีค่ะ นั่นไง แล้วรู้ไหมตอนนี้น่ะเธอกำลังทำหน้าแบบไหน เป็นหน้าที่บึ้งตึงยังซัดไม่หนำใจสินะ เธอไม่ต้องเสแสร้งหรอกเพราะหน้าเธอตอนเนี้ยมันตลกมากเลย อยากจะต่อยเจ้าชายจริงๆนั่นแหละ งั้นชายที่ชื่อจังให้เป็นหน้าที่เขาในการเปิดปากให้พูดได้หรือเปล่าล่ะ นานากะเนี่ยเคยเป็นลูกน้องของกอดวิน กลัวว่าจะมีคนจำหน้าได้ ป้องกันไว้เนี่ยก็ไม่เสียหาย เพราะงั้นเนี่ยให้เขาไปเอง วางใจได้เลย เขาไม่ใช้ความรุนแรงเหมือนสุภาพสตรีที่อยู่ตรงนี้หรอกนะ ชอบพูดให้สกาเลตโมโหจังเลยเจ้านี่ จากนั้นเนี่ยทั้งสองก็ยืนรอที่หน้าบาร์ไม่นานเนี่ยเจ้าชายก็เดินออกมาแล้ว เขารู้ชื่อและที่อยู่ของพ่อค้าทาสแล้ว สกาเลตถามว่าทำให้เจ้าจังนั้นคลายความลับออกมาได้ยังไงอะหักแขนหักขาเหรอ เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก เขาแค่ใช้การข่มขู่ ดูนะว่านายเนี่ยแอบเอาข้อมูลลูกค้าไปปล่อยให้พ่อค้ารายอื่น สกาเลตไม่ค่อยเชื่อเลยว่าเจ้านั่นเนี่ยจะหลอกง่ายขนาดนี้ ท่านจูเลียสมีความสามารถเป็นนักต้มตุ๋นด้วยงั้นเหรอคะ นี่เรียกว่าพรสวรรค์ของเขามากกว่านะ สกาเลตบอกว่างั้นท่านคงขาดพรสวรรค์ในการเกรงใจต่อผู้อื่นอย่างแน่นอนเลยค่ะ คือคู่นี้เถียงกันน่ะ เอาล่ะ หลังจากนี้จะแทรกซึมเข้างานประมูลทาสได้ยังไง เรื่องนั้นนานากะมีแผนอยู่ นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา NF Streaming